สวัสดีครับผมเมลงโม้นะฮะวันนี้ผมจะมาทำคลิปจัด decklist คุกหลังชุด CP ศูนย์ หนึ่ง ออกนะฮะ อีกรอบนึงฮะส่วน บี ที ก็จะออกเดือนหน้านะผมก็เลยจัดเอา ซี พี มาจัดกันก่อนนะฮะ บี ที ต่างกับ ซี พี ยังไงต่างกันแค่ ซี พี ไม่มีหัว common ครับแค่นั้น โอเคมาดูที่ ride deck ก่อน เกียร์ศูนย์ครับเอ่อมาตรฐานครับโดยอะไรครับเริ่มหลังจั่ว เกียร์หนึ่งครับ ลง van search order คุกมาจากกองขึ้นมือสับกอง แล้วก็เทค เอา text ลง van ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปอธิบายในตัว deck วันนี้ผมใส่ตัว deck อยู่แล้ว นี่ครับเกียร์สองลงช่อง van คู่แข่งเอามือหนึ่งใบเข้าคุก เกียร์สามครับ มีสอง text text van ก็ในคุณถ้ามีคุกหนึ่งใบหรือมากกว่า เออตัวนี้บวกหมื่นแต่ถ้ามีสามใบขึ้นไปได้บวกหนึ่ง drive กับ text ล่างครับ van rear counter blast หนึ่งจับ rear guard คู่แข่งสองใบเข้าคุก once per turn เออรายได้จะประมาณนี้คุกก็ deck นี้เล่นกับใบนี้เพราะฉะนั้นอ่านก่อนเลยกัน มานี้ครับ เป็น set order ครับก็คือเวลาไล่ปุ๊บก็เอาไปแปะไว้ที่ order zone นะฮะ วิธีการเล่นก็คือต้องเล่น rear guard หนึ่งใบเพื่อเล่นใช้งานการ์ดใบนี้ เทคสองครับเมื่อลง order zone soul charge สาม text ล่างครับ เมื่อคู่แข่งจะ call จะทำการ normal call rear guard สามารถใช้เทคด้านล่างได้ soul blast หนึ่ง call การ์ดจากในคุก counter blast หนึ่ง call การ์ดสองใบจากในคุกก็คือเราเอาการ์ดคู่แข่งเข้าคุก จากนั้นถ้าคู่แข่งอยากจะเอาการ์ดจากคุกมาก็ต้องจ่ายค่าประกันตัวไม่ว่าจะเป็น soul blast เพื่อประกันตัวใบเดียวหรือ counter blast เพื่อประกันตัวสองใบแล้ว call นับเป็นการ call นะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกไม่รู้ว่าเป็นการ normal call หรือเปล่า แต่ว่าก็นั่นแหละเป็นการตัดบอร์ดในรูปแบบหนึ่ง ไม่ได้ตัดบอร์ดขนาดเพราะว่าสามารถเรียกคืนได้แต่เสียทรัพยากรถือว่าเป็น deck ตัดเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้เพราะมี deck เดียวนะฮะ โอเคประมาณนี้มาดูเกรดสามครับ เกรดสามใส่เป็นเอ่อเซราฟสี่นะฮะ รวมกับไลไลไลด้วยนะเอามาทำ persona ride นั่นแหละ ใส่เกรดสามใหม่ๆครับสามใบเทคบอกว่า active rear guard once per turn soul blast หนึ่งบวกสองพันแล้วก็เอา rear guard แข่งหนึ่งใบแถวหน้าเข้าคุก ใบนี้ครับเป็นใบสุ่มหลังกล่องครับที่มาจากไหนครบเทคบอกว่าเมื่อโจมตีฮิตคู่แข่งเราเลือกการ์ดจากตัวคู่แข่งสองใบเอาเข้าคุก มันจะเก่งมันแบบ skill ส่วนใหญ่อะมันเน้นเอาจาก rear เข้าคุกไงถ้าแบบคู่แข่งรู้มาก call rear มาสองใบเงี้ยคุกเราจะไม่ครบสามใบเราจะไม่ได้บวกได้ใบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันตีแค่หมื่นเดียวไม่ได้แบบแต่คิดง่ายขนาดนั้นถ้าคู่แข่งรู้ ใบนี้ครับ ถ้ามีการ์ดในคุกสองใบแล้วกว่า power ห้าพัน shield บวกหมื่นกับเมื่อเราช่วง rear soul หนึ่งเอา rear guard แถวหน้าคู่แข่งเข้าคุก ใบนี้ครับเทคบนไม่อ่านเทคข้างครับเมื่อลง rear ถ้าคู่แข่งมีคุกหนึ่งใบขึ้นไป counter blast soul counter blast soul จั่ว เป็นใบแห่ต้นเกมครับต้นเกมเราเรา ride ตัวนี้ใช่ไหมมีคุกใบหนึ่ง call ตัวนี้มาต่อ counter blast soul จั่วได้บอร์ดฟรีใบหนึ่ง ประมาณนี้ใบนี้ครับ วันเข้า rear guard counter blast soul หนึ่ง เลือก rear guard แค่หนึ่งใบเอาเข้าคุกถ้ามีคุกสามใบขึ้นไปจั่ว เป็นใบที่ดีครับได้เปิดมือได้เข้าคุกแถมไม่ใช่เทคเมื่อลงด้วยก็ใช้ได้เรื่อยๆถ้ามี counter blast กับ soul พอ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาแก้ปัญหาครับโบโบไม เทคบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ถ้าใน order zone มี set order เอาตัวมายัด soul หงาย dam ได้ทั้ง soul ได้ทั้งหงาย dam แถมเทคใช้ง่ายต่างหากเก่งครับเก่งใบนี้ รีบๆเก็บนะครับเป็นใบสามัญของเออแบงก์เกตในอนาคตอาจจะราคาขึ้นไปอีก ใบนี้ครับ พี จี พี่ต้องการเลือกยืนหนึ่งใบจะไม่ฮิตจบการต่อสู้แต่ถ้าเรามีมือสองใบขึ้นไปจะต้องทิ้งมือใบหนึ่งก่อนเห็นความต่างใช่ไหม พี จี ใบเนี้ย เมื่อลงปุ๊บถ้าเรามีมือสองใบน้อยกว่า เราก็ไม่ต้องทิ้งมือเอ้ยไม่ถ้าเรามีมือ เออหนึ่งใบเราก็ไม่ต้องทิ้งมือแต่ พี จี ไปก่อนไม่ว่ามือจะเหลือกี่ใบก็ต้องทิ้งมือ เป็นเป็นใบกาสำหรับกรณีมือเราน้อย ฮะแล้วก็มาดูที่ trigger ครับเป็น over สีเทาครับเทค ก็เหมือน over ทั่วไปแต่ additional text ก็คือเมื่อเช็คเจอปุ๊บ เอาพลังกับ critical ของ unit แถวหน้าไปคูณสอง trick ในการเล่นการ์ดใบนี้ครับก็คือเราสามารถจิ้มบวกร้อยล้านก่อนได้แล้วค่อยเอาพลังมาคูณสองไม่ได้สำคัญขนาดหรอกเพราะว่าถ้าคู่แข่งไม่ได้เช็คตัว over ไอ text ไอ text แบบเอาพลังร้อยล้านคูณสองคือแบบแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเลยเพราะว่าเข้าใจปะ คือแค่แบบบวกร้อยล้านกูก็กาดไม่ได้อยู่แล้วอะจะบวกแบบสองร้อยล้านมันจะช่วยอะไรอะ พลังมันจะเป็นส่วนเกินประมาณนึงไม่ได้ครับแล้วก็ใส่ cri ใส่ cri สี่ครับเอ้ยใส่ cri แปดใบนี้จะมีมาใน ซี พี นะฮะแล้วก็ดอสาม ใครไม่ชอบอยากใส่ front แทนดอก็ได้ผมรู้สึกว่า deck เนี้ยถ้าแบบคุกไม่ครบสามใบมือมันค่อนจะน้อยก็เอามาโจโจไปแล้วก็ heal deck นี้เป็น deck playstyle deck นี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ride ตี ride ตีมี rear guard ก็จับเข้าคุกมี rear guard จับเข้าคุกแล้วก็ตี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 ไปดีกว่าช่วง เอส ดี ออกตรงที่ใบนี้มันช่วยให้มือเยอะตลอดแล้วก็ใบนี้ช่วยเติม soul กับทรัพยากร counter blast ได้ค่อนข้างจะดี นะข้อเสียคือนั่นแหละครับเจอคู่แข่งรู้มาก call rear guard มาสองใบแล้วแบบตัวนี้ตีไม่ฮิตอ่ะเราก็จะได้แค่แบบตัดบอร์ดไปวันๆอ่ะตีไปงั้นอ่ะเออกลางๆแล้วกันไม่ได้เก่งมากไม่ได้เก่งเวอร์ บี ที ออกก็รู้สึกว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวแบบเข้าใจปะตัวสำคัญมันออกมาครบแล้วอ่ะ บี ที มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็ list นี้ก็ประมาณนี้กันครับสวัสดีครับ